ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะ แล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอ แล้วผมก็คิดว่าใครหลาย ๆ ต่อหลายคนเลยนะ น่าจะตั้งคำถามกับคำถามนี้มาหลายชั่วอายุคนถึงประมาณนั้นป่ะถึงประมาณนั้นไหมผมไม่แน่ใจนะ นั่นก็คือคำว่า point guard ทำไมถึงต้องเป็น point guard อ่ะหลาย ๆ คนผมไม่รู้ว่าทุกคนจะสงสัยเหมือนผมไหมนะ แต่จริงๆตั้งแต่ผมเล่นบาสมาเนี่ยก็สงสัยมานานแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะพยายามไปหาข้อมูลรวมถึงไปหาวิธีการคิดต่างๆกันครับว่าสุดท้ายแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่า point guard กันแน่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์รวมถึงช่วยกด subscribe นะฮะให้ถึง 10,000 เร็วๆนะครับ เราจะได้มาทำแคมเปญกันนะ ด้วยการแจกการ์ด NBA นั่นเองครับ เพื่อเป็นการฉลองให้กับช่องเนาะที่ครบ 10,000 sub เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปพยายามหาคำตอบเนาะต้องใช้คำว่าพยายามกันเลยทีเดียวนะฮะกับเรื่องราวที่ว่าทำไมถึงต้องเรียกว่า point guard กันแน่ เอาละฮะ ก่อนที่จะไปพูดถึงคำว่า point guard เราแยกออกมาเป็น 2 คำกันครับ นั่นก็คือ point แล้วก็คือคำว่า guard นั่นเองเนาะ ทีนี้เราจะไปตีความตัวหลังก่อนว่าไอ้คำว่า guard เนี่ยจริงๆแล้วมันหมายถึงอะไร ซึ่งผมเนี่ยก็เลยไปพยายามค้นหาดูครับจากหลายๆ ที่เขาตั้งคำถามกันขึ้นมา แล้วก็มีคนมาตอบนี่นะ รวมถึงพยายามหาแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ไอ้คำว่าการ์ดอันเนี้ยมันก็มีที่มาฮะ มีที่มาจากหลายสื่อนะที่เอ้ย น่าจะเชื่อถือได้แหละ คือเป็นผู้เล่นเชิงป้องกัน อ่ะ ไอ้คำว่าการ์ดที่สะกดว่า GUARD เนี่ยนะฮะ มันคือคำว่าป้องกันนี่แหละ guardian ต่างๆ การ์ดอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเรามองตำแหน่ง 5 คนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ ตำแหน่ง 5 คนเนี่ยจะเห็นได้ชัดครับว่าการ์ดคือผู้เล่นวงนอกในเกมบุก ถูกไหม เพราะฉะนั้นคนที่จะกลับไปป้องกันเร็วมากที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือไอ้ผู้เล่นวงนอก 2 คนนี้แหละ เพราะฉะนั้นเขาเลยเรียกว่าการ์ดครับ เพราะว่าเขาเอาไว้เล่นในเกม transition เวลาเรา rebound ลูกไม่ได้ใช่ไหมไอ้สองคนนี้ก็จะถอยหลังไป แล้วก็จะเป็นปราการด่านแรกที่ไอคนที่เล่นเกม transition ขึ้นไปจะต้องเจอ นั่นแหละ คือเขาป้องกัน ป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้ทำแต้มได้นะฮะ รวมถึงเท่าที่ผมไปศึกษามาเพิ่มเนี่ยนะ ก็คือในสมัยก่อนเนี่ยไอผู้เล่น 2 คนนี้ก็จะโยนให้ตำแหน่ง forward กับ center ก็คืออยู่ backcourt เลยนะ แล้วก็โยนบอลไปบอกไอ้3คนนั้นอ่ะมึงเอาไปทำแต้ม แล้วไอ้2คนนี้ก็อาจจะไม่ขยับไม่เกิน backcourt ด้วยซ้ำนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่ว่าทำไมเราถึงเรียกตำแหน่ง point guard shooting guard ว่าการ์ดนั่นเองนะครับ นั่นก็คือมาจากการป้องกันเป็นหลักเนี่ยแหละในสมัยก่อน หรือจะเป็นรวมอีกชุดข้อมูลหนึ่งครับที่เขาบอกว่าจริงๆแล้ว Basketball ผู้ชายเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเรียกว่าการ์ดก่อนนะ เป็นทาง Basketball ผู้หญิงนะเท่าที่ผมอ่านมา ถ้าตอนนั้นยังไม่มี Basketball ผู้หญิงผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็ได้adapt มาครับจาก soccer หรือว่าฟุตบอลรวมถึงฮอกกี้เนี่ยแหละ จากในยุค 1950 เลยนะเว้ย คือมันย้อนกลับไปนานมาก เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยทางผู้เล่น soccer รวมถึงฮอกกี้เนี่ยก็คือเรียกกองหลังว่าการ์ดเหมือนกันฮะ แล้วก็เรียกคนที่อยู่เลยครึ่งสนามไปเนี่ยว่า forward นะฮะ เพราะฉะนั้นเฮ้ยก็เริ่มที่จะ make sense นะว่าเฮ้ยผู้หญิงที่เล่น Basketball เนี่ยหรือว่าทีม Basketball ผู้หญิง เริ่มที่จะเอาไอเดียเนี้ยการเรียกเนี้ยมาเรียกกับ Basketball บ้าง แล้วทีนี้มันก็ค่อยๆ ลามไปจนถึง Basketball ชายจนถึงมาในยุคปัจจุบันนี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งประวัติศาสตร์ รวมถึงวิธีการเล่น แล้วก็การพลิกผันหรือว่าการ adapt มาใช้นะครับจากกีฬาอื่นด้วยเช่นกัน ทีนี้เราจะเริ่มมาเจาะลึกครับว่าไอ้คำว่า point ที่อยู่ในคำว่า point guard มันคืออะไรถูกปะเพราะว่าหลังจากที่มีการเรียกชื่อตำแหน่งตอนแรกมันก็มาแค่ guard forward center ใช่ไหมทีนี้มันก็แยกย่อยไปอีกว่า point guard อ่ะโอเค shooting guard เราก็พอจะนึกภาพได้ใช่ไหมว่า เฮ้ย คนนี้ไม่ต้องยิง 3 แต้มแม่นต้องทำแต้มจากวงนอก small forward ก็คือผู้เล่นเกมบุกที่อาจจะตัวเล็กหน่อย หรือว่า power forward ที่น่าจะแข็งแกร่งในวงใน รวมถึง center ที่คอยอยู่ middle in the court ของ court คู่ต่อสู้อย่างเงี้ย ถูกปะแต่ผมว่าไอ้คำว่า point guard เนี่ยมันแปลได้หลายความหมายมาก ถูกไหมอ่ะ ทุกคนลองนึกถึง point point เนี่ยมันแปลว่าอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยคือ ถ้าเป็นเด็กๆนะ ในตอนช่วงผมเด็กๆผมก็จะนึกว่าแต้ม point guard เนี่ยมันต้องเป็นตัวทำแต้มปะวะ เฮ้ย แต่ว่ามันก็มี shooting guard เพราะฉะนั้นตรรกะมันก็เออแปลกๆว่ะ เอ้ย มันก็ไม่น่าใช่นะไอ้คำว่าการ์ดที่ทำแต้มเนี่ย เพราะฉะนั้นเราเลยตัดทฤษฎีนี้ทิ้งไป หรือจะเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งครับที่ เฮ้ย point เนี่ยมันแปลว่าชี้ได้ เริ่มเข้าเค้านะ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มเข้าเค้าแล้ว ไอ้ point เนี่ยมันแปลว่าชี้ หรือว่ามันก็คือการสั่งการผู้เล่น ว่าเฮ้ย มึงไปตรงนู้น ไปทางซ้าย เพราะว่าจริงๆ แล้วตำแหน่งของ point guard เนี่ย คือการ generate play คือการรับแผนจากโค้ชมา run ในหน้าที่ half court หรือว่า full court ก็ตามไอ้ซึ่งไอ้คำว่า point ที่จะแปลว่าชี้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันก็เริ่มเข้าเค้านะ น่าจะเป็นไปได้พอสมควรเลยทีเดียว แต่ทีนี้ผมจะขอย้อนกลับไปนิดนึงนะ อ่ะ ขอย้อนกลับไปนิดนึงว่า ในสมัยก่อนเนี่ย ทางด้านของผู้เขียนนะครับ มันมีอันนึงที่เขียนว่า Point Guard เนี่ย มันเริ่มต้นตอนไหนกันแน่นะฮะ ของ thelab.com นะฮะ ซึ่งคนเขียนเนี่ยเขาบอกไว้ว่า เฮ้ย ผมเคยไปถามทางด้านบิลวอลตันหรือว่าผู้ที่รอบรู้ใน ในเชิง Basketball ในตอนนั้นนะว่า Point Guard มาจากไหนครับ ก็หลายๆคนก็ไม่มีใครรู้นะ รวมถึงทางด้านบ๊อบคูซี่เนี่ย ก็เคยบอกไว้ว่า แต่ก่อนก็ไม่มีนะ Point Guard อะมีแต่คำว่า Shooting Guard 1 Shooting Guard 2 Shooting Guard 3 ทีนี้มันก็ยิ่งเลยเป็นคำถามอย่างครับว่าไอ้ที่ผมคิดมาว่า เฮ้ย ไอ้ point เนี่ยมันแปลว่าชี้หรือเปล่า หรือว่า point ที่แปลว่าการทำแต้มหรือเปล่า มันก็เหมือนจะถูกตัดออกไปอย่างสิ้นเชิงถูกไหม แต่ทีนี้ครับสุดท้ายผมก็เริ่มที่จะหาอันนี้แล้วผมคิดว่ามันมีความน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ผมขอใช้คำนี้นะว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนั่นเอง นั่นก็คือคำว่า point ในคำว่า point guard เนี่ยนะ ไอ้คำว่า point เนี่ยมันมาจากจุดครับ อ่ะ ใช่ไหมคำว่า point เนี่ยแปลว่าแต้ม แปลว่าจุด แปลว่าชี้ก็ได้ แต่ไอ้คำว่าจุดเนี่ยมันน่าจะเป็นได้มากที่สุดนะ ถ้าจะให้แปลตรงตัวจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ใช่สิจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยใช่ไหม เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าในการเล่นทุกคนลองนึกภาพนะ ลองจินตนาการภาพขึ้นมาว่า traditional point guard ในสมัยก่อนที่เราไม่ค่อยจะเห็นในสมัยนี้นะ ทั้งในรูปแบบการเล่น หรือว่าตำแหน่งตายตัวของแต่ละคนจริงๆอ่ะคือ traditional point guard เนี่ย จะคอยอยู่ top of the key หรือว่าไอ้ตรงเส้น 3 แต้มที่อยู่หน้าสุดของห่วงเนี่ย คอยอ่านการ defense ของทีมอื่น แล้วก็จ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมนะฮะ ทีนี้ point guard ก็ส่วนใหญ่จะเป็น pass first ใช่ไหมสำหรับ traditional point guard เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ถือบอลฮะ เป็นคนที่ถือบอลขึ้นมา แล้วก็คอยส่งให้เพื่อนจากจุด A ไปจุด B พอ B เล่นไม่ได้ B ก็ส่งกลับมาจุด A แล้วจุด A ก็ไปจุด C หรือว่าไปจุด D มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยฮะ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า point เนี่ย มันคือจุดศูนย์กลางของคนที่สร้างเกมบุก โอเคไหม คือคำว่าไอ้การ์ดเนี่ยใช้ใน definition การรับ หรือว่าไอ้คำว่าการ์ดคือใช้เมื่อตอนที่เราบอกว่าไอ้เนี่ยแหละจะลงไปเป็นคนที่ป้องกันอันดับแรก แต่ไอ้คำว่า point เนี่ยมันคือสื่อสารในเชิงเกมบุกครับว่าเขาคือจุดศูนย์กลางของเกมบุกในแต่รอบของการทำแต้มใน Basketball ทุกคนพอจะนึกภาพออกแล้วใช่ไหมว่าไอ้คำว่า point จริงๆอ่ะมันแปลมาจากคำว่าจุด ซึ่งจริงๆมันก็ไปคล้องจองกับคำว่า point ที่มันแปลว่าชี้ด้วย เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าไอเนี่ยแหละน่าจะเหมาะที่สุดแล้วครับ ที่จะแทนคำว่า point ลงไปในภาษาไทย ก็คือคำว่าจุด หรือว่าจุดเริ่มต้นในเกมบุกนั่นเอง หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีการเรียก point guard ว่า first guard หรือว่า one guard ด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่า one guard หรือเปล่า one guard นี่ก็คือ one ที่แปลว่า1นะครับ เพราะว่าเขาคือคนแรกฮะที่รับบอลจากการ inbound เข้ามาไม่ว่าจะเป็นลูกออก หรือว่าจะเป็น ส่งจากหลังแป้นอย่างเงี้ย เพราะว่าคนคนนี้คือคนที่คอย handle บอลขึ้นไป แล้วก็คอยจ่ายออกให้เพื่อน แล้วก็ทำสกอร์ทีหลังอ่ะ ผมไม่จำเป็นต้องทำแต้มหรอก แต่ว่าผมต้องสร้าง play ให้เพื่อน ต้องจำที่โค้ชสั่งมาให้ได้ แล้ว run แผนให้ได้ เนี่ยแหละครับ เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่า point guard first guard หรือว่า one guard รวมถึงถ้าจะให้พูดง่ายๆในสมัยนี้ก็ตำแหน่งหนึ่งนั่นแหละครับ คือตำแหน่ง point guard หรือว่าการ์ดจ่ายนั่นเอง ผมว่าคราวนี้ทุกคนก็น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับว่าตอนแรกที่ทุกคนคิดเนี่ย เฮ้ยไอ้คำว่า point guard สำหรับทุกคนเนี่ย ไอ้คำว่า point ที่อยู่ข้างหน้าคำว่า guard มันแปลว่าอะไรกันแน่นะสำหรับทุกคนนะ หรือว่าถ้าใครมีความรู้เนี่ย ก็รบกวนสามารถพิมพ์มาบอกได้ครับว่าจริงๆแล้วมันสื่อถึงอะไร สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปเนี่ยมันครบถ้วนสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้แล้วกันว่า คือไอการที่ใช้คำว่า point guard เนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้อยู่ดีครับว่ามันขึ้นมาในสมัยไหนเนาะแต่ว่าเท่าที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่เมจิกจอห์นสันยุคประมาณนั้นอะที่เขาเริ่มที่จะเรียกกันจนชินปากแล้วนั่นเองนะฮะก็มีเท่านี้แหละครับ ข้อมูลที่นำมาฝากกันเนาะผมว่าหลายๆคนก็อาจจะชอบคอนเทนต์นี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่อาจจะดิบังคับเลยว่าช่วยกดไลค์ <laughs> กดแชร์แล้วก็ช่วยกด sub ผมหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ